Happy New Year!
พี่เออใส่หมวกผิดด้าน
เรียกเปิดเปิดตัวไม่สวย
เปิดมาก็เอาเลย เรามาเปิดด้วยบทเพลงปีใหม่ ถ้าพูดถึงบทเพลงปีใหม่ทุกคนจะคิดถึงเพลงอะไรคะ
ลอยกระทงครับ
ไม่ใช่ ผิดเทศกาลแล้วค่ะวันนี้ก็เปิดมาด้วยเทศกาลกับทีมงานของเรา มีลเมทเฮ้าส์ แบบทั้งกองทัพเลยมาอยู่ตรงนี้แล้วเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอะ <laughs> น่ารักมากเลยอะเห็นไหมวันนี้มีแบบต้นคริสต์มาส มีว่านี่น้องคนนี้น่ารักจังเลยจ้า
ผมรัก
<laughs> หรือว่าจะเป็นนี่กล่องของขวัญด้านหลังก็ตามแต่วันนี้มาเฉลิมฉลองกันแล้วแน่นอน พอเข้าสู่ช่วงปีใหม่เนาะเอาจริงมิวเมทเราผ่านมากี่เดือนกี่ปีแล้วอะถึงจะปีแล้วเนาะ
เกือบปีละประมาณเก้าเดือน
เกือบปี
อยู่ได้ยังไงอะ <laughs> เรามาเรามาถึงขั้นนี้ได้ยังไง
ไม่น่าอยู่ถึง
แต่ว่ามาถึงขั้นนี้ได้ก็บอกว่าคุณผู้ชมแล้วก็ Subscribe ทุกคนด้วยเขาใส่บ๊อบ sub กันเองนี่แหละไม่เป็นไร
ช่วยกันดู
ใช่
ช่วยกันดู
เรียกว่าค่อยๆโตเนาะปีใหม่เราต้องนึกถึงเมนูอาหารที่มันกินกับหมู่เพื่อนฝูงนั่นเองเนาะปาตรงปาร์ตี้ก็คือวันนี้ไม่ต้องมีกล่องสุ่มไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นเพราะอยากกิน
น้ำเต้าหู้ปลาตั้งโก
ไปเอาไปนั่งอยู่ตรงนี้ไปเลยเราหน้าหน้าทอดปลาท่องโกมากเลยเนี่ยหน้าตาหน้าทอดปลาท่องโกมากอะหมูกระทะหน่อยเอออันไหนเบิกกระทะหน่อยได้ไหมคะให้เขาได้รู้ว่าเราจะทำกินกันจริงๆนี่ซื่อๆตรงๆไม่ได้มีอะไร
แค่แด น
หมูกระทะก็คือหมูกระทะจริงนี่นะคะเป็นเตาหมูกระทะแบบนี้เลยซึ่งวันนี้วัตถุดิบเราจึ้งมากแต่เขาเรียกว่าความกล่องสุ่มความ มีลเมทเฮ้าส์ ไม่เคยง่ายอยู่แล้วน่าจะมีอะไรให้เราลุ้นจับฉลงฉลากให้เราเลือกวัตถุดิบกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนาะมีบทลงโทษอะไรตามเคยถูกไหมแล้ววันนี้รวมไปถึงว่าในขณะที่เรากำลังจับฉลากกันอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเฉลยด้วยว่ากล่องที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเราได้เป็นบัดดี้ใครเราคิดว่าเราจะจัดได้ใครอะไรต่างๆเดี๋ยวมาร่วมสนุกไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมมาวันนี้เราเริ่มจากอะไรก่อนคะ
วันนี้โบบอกว่าโบอยากกินหมูกระทะใช่ไหม
อืม
แต่ว่ากล่องสุ่มมันก็จะไม่ง่ายขนาดนั้น
ว่ามา
ตามใจเมนูตามใจเมนูโบที่โบอยากได้
เออเออ
แต่ว่าก็ต้องสุ่มเลือกวัตถุดิบวันนี้วัตถุดิบที่แบบว่าเบอร์หนึ่งเลยก็คือเป็น
อืม
tower เนื้อออสเตรเลีย
Oh my god
จะมีทั้งสามชั้นเสือร้องไห
แล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นออสเตรเลียจริงไหม
้ หน้ากล่องเขาบอก
ซื่อซื่อซื่อ
แต่ถ้าโบจับไม่ได้แต่โบอยากอยากได้อะ
ไม่ได้คือ อืม
อยากเอาให้ได้ก็คือจะต้องแลกกับน้ำวิเศษ
จะเอา น้ำอมฤตเหรอ
เอ
อุ๊ย
อหนึ่งจอก
จริงป่ะ
ซึ่งจะให้เพื่อนช่วยกินได้เบิกกล่องมาเลยค่ะ
อ่ะเบิกแล้วเหรอ
มอง
ใช่ของเรา
อุ๊ย น่ารักมากอ่ะ
ประทัดไปนะ
อุ๊ยน่าดีเหมือนประทัดมากฝั่งหนึ่งเป็นต้นคริสต์มาส
ก็คือทั้งหมดจะมีสิบห้าช่องนะคะ
ค่ะอ่ะมา
โบจะสามารถจับได้
สี่
สี่ช่องฟรีโดยที่
ฟรีนะ
โดยที่ไม่ต้องกินอะไร
โอเค
ไม่ต้องแลกอะไร
โอเคจึงเลย
แต่ว่าบางช่องก็จะเป็นโบ
เป็นโบเหรอเป็นกูกูเหรอ
บอกคือกินซุป
ก็คือไม่มีอะไรเลย
ซึ่งในเนี้ยโบทั้งหมดเพราะเขาอยากให้เรากินจากทรงอ่ะเอางี้จิ้มพร้อมกันเลย
<laughs>
ทุกคนต้องเลือกเหรอ
คนละอัน
เออคนละอันหนึ่งของซ้ำจึงอย่างงี้โอเคปะจิ้มไม่ทำกัน
ที่พร้อมกันใช่ไหมอ่ะทุกคน
มาค่ะ หนึ่งสองสาม
โอ้โห ทำไม
นี่
อันนี้นะ
อันนี้อันนี้อันนี้ติด
เออ
ดึงเลยปะ
อ่ะดึงเลยดึงเลย
ดึงเลย อ่าดึงขึ้นเลยเลือกสักไก่ใช่
อ่ะมี หยก ของหยกมี
อุ้ยของโบโบอ่ะ
เออโบอ่ะ
อย่าบอกนะว่าโบคนเดียว
โบเหมือนกันอืม
จบเลยเหรอจบละ
เอากูว่าโบอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเอ้ยพี่หยก
แย่มากอ่ะพี่หยก
พี่หยกได้อะไรคะ
อุ้ยพี่หยกได้อะไรหมูสามชั้น
เฮ้ยยังดียังดียังดี
พอแล้ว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 อ่ะแล้ว
ยังดี
อ๋อ
ถ้าสมมติอยากอยากเปิดอีกต้องทำไงนะ
อืม อืม
จะต้องกินน้ำวิเศษน้ำอมฤต
ว้าวว้าวว้าวงั้นมางั้นเอาอย่างนี้พี่หยกได้ไปแล้วใช่ไหม
เลย
อืม
งั้นโบขอให้เป็นตัวแทน
อืม
ผู้ชายสองคนสองคนนี้ชนแก้วกันเลย
พี่ปูพี่ตีไง
เออ
ชนแก้วกันเลยโป๊ะแล้วเปิดสองกล่อง
อ่าโอเคชนชนแก้วกันเลยพี่
มา เออพร้อมกันแล้ว
พี่ปูพี่ตี
อ่า
ต่อไปถ้ายังไม่ได้ถูกใจโบเอง
เดี๋ยว อันนั้น
เลือก
เออ
คุณจะเลือกอันไหนคะ
ซานตาคลอสหรือ snowman
โอ้
เอาซานต้าหรือสโน
เรามีส snowman กับซานตาคลอสนะ
อย่างละน้ำ
อ่ะอย่างละน้ำอย่างน้ำ
ไม่อย่างละหนึ่งเออ
อย่างละหนึ่งเลย
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งถนัดคุณอ่า
อ่า รอแล้วดีกว่า ชอบสีเขียว
ถนัดใส่ไป
กลิ่นแล้วมาถึงนี้เลย
อืม
น้ำส้ม
มันเหมือนมีเศษอะไรด้วยนะ
กึบเลยต้องหมดนะคะต้องหมดนะ
หนึ่งนะคะ กึบหมดนะคะ
ไม่ค่อยดี
คะ
เอาชนกันหน่อยหนึ่งสองสามกึบขอขอแบบทีเดียวเหมือนกินกาแฟลาเต้
เลยว่ะ กลิ่นมันไม่ค่อยดี
เหมือนกินชาอู
เอาติดหมวกด้วยเอาติดหมวก
โอ้
หลง
ด้วยเอาติดหมวกด้วย
ลาเต้
เอ๊ะลาเต้
โอ้เธอหวานเจี๊ยบเอออ่ะไม่มี
อ่า
อือโอ้เธอ
เออ
หายไป
หวานเจี๊ยบ อ่ะไปอ่ะเปิดเลยคือต้องต้อง
จะโบอีกเหรอวะ
ต้องมีแล้วนะถ้าโบอีกอะ
เอ้ยมีว่ะมีมีมีอันนี้มี
ดวงดวงไม่นั่นแล้วนะ
เฮ้ยกูโบเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโบไม่โบ
เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ เหมือนเขาจะชอบน้ำดื่มอมฤตนะคะคนนี้
โบโบ
อันนั้นคือกะหล่ำปีไหม
โชว์โชว์
กู
กุ้
โอเค
เนื้อมาทะเลมาแล้ว
พอใจหรือยังคะ
โอเค
เนื้อแต่ตอนนี้ได้สองอย่างปะ
ใช่
ต่อไปโบเอง โบกับพี่หยก
อ่
อ่ะ
มา
อ่ะเรา
าโอเค
คนละหนึ่งมาครับอันนี้
ต้องดื่มอ่ะ
เชิญหน่อยค่ะ
คู่เลยหนึ่งสองบึ้งเขาให้
พี่หยกมือสั่นมากอะ พี่หยกใจเย็น
อ๋อ ไม่มีรสชาติผลไม้เลยเหรอ
เดียว
เอาให้หมดนะคะ
สวัสดี
อ้าว
เออ
มาหนึ่งสองสาม
พี่หยกช้าเลยเหรอ
เฮ้ยได้แล้ว
เออโอ้โหได้ทำไม
หุยพี่หยกอะดวงดีว่ะ
เออพี่หยกเขา
มาพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
เนื้อปะเนื้อ
กระหล่ำซอย
โอ้โห
<laughs> ผักมาแล้วหมูสัน
หมูสับ
ฟัง
คอชิ้นสเต็กหุยพี่หยกแม่งมือดีมากว่ะ
โอ้ย
อ่า
งั้นเอางี้รอบนี้สี่คนพร้อมกันเลย
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้นะ
ได้
ได้มาได้ทีเดียวไปเลย
จับแก้วได้ปะน่ะ
โอเค
เออสี่ไปเลย
จำได้จำ
หรือจะเอาหกคนไปเลยพอดีเลยนะ
อืม
ทั้งภาพอีกสอง
เออได้ปะ
อืม
พึ่งด้วยก็ได้นะ
อ่ะ
เบิกเบิกได้ปะ
เนี่ยครบพอดีเลยทุกคนเปิด
อืม
อ่ะได
เอ้
อ่า
อแก้วพอไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูถามว่ามึงจะมีเกมมาทำไม
เอาดีปะเหมือนเราก็เปิดให้จบแค่นั้นเองอะคือไม่งั้นจะกินทำไมอะเปิดเลยได้ไหมอะเพื่อ
เออ
มา
สุขภาพค่ะหนึ่งสองสามไป
ชนค่ะ เชียร์
เอ
Cheers
อน้ำสุขภาพจริงชนแก้วด้วย
น้ำเปล่าเพื่อสุขภาพค่ะ
หาทางให้
ต้องต้องไอ้นี่แล้ว
โอ้ย แอร์ก็ร้อน
อยากกินมะยมเลย
เออ
มา
เอาเปิดทีละคนดีกว่าจะได้รู้ว่าใครดวงโบใครดวงโบ
อ่า
เออ
งั้นดูโปก่อนโบเอากลางเลย โบเอากลางเลย
โบ
โบ
พี่หยก
เซ็งว่ะพี่หยกอะไรวะ
เออพี่หยกได้อีกแล้วเหรอ
พี่หยกงงอ่ะ
พี่หยกได้อะไรได้เนื้อคือเลิกเลย
คอหมูย่าง
หุย
โอ้
พี่หม
ครับ
ู
โห
พี่หมู <laughs> มาแล้ว
เตอร์แล้วก็ค่อยเป็น
พี่
อุ้ยเตอร์โบอ่ะ
โบ
อุ้ย
เดี๋ยวผมเอาเนื้อให้นี่
เฮ้
เย้ โบป่ะ
ย
ไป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 
เอ้ย
หนึ่งสองอุ้ย
เฮ้ยใช่ว่ะ
อะไรอ่ะ
power เนื้อ
tower เนื้อออได้รางวัลใหญ่เลยของจริงว่ะของ
โอ้โห
เมื่อกี้เพิ่งพูดเลยว่าเดี๋ยวผมเอา
จริง
อ่ะของ
เนื้อให้
ของ
พี่ปู
เขา
จริงของจริง
ของพี่ปู ยื่นให้พี่ปูเลยเพิ่ง
เอาพี่ปูอันไหน
นี่ล่ะนี่ล่ะพี่ปู
พี่ปูคือคนนี้ครับนี่
พี่ปูต้องได้คะแนนนะ
อ้าวเฮียไม่มี
เอาพี่ตีพี่ตี
จริง
เอาอันกลางอันกลางอันกลาง
อากลางกลางสิ่งนั้นคือสิ่งนั้นคือ
ไบคอน
ไส้กรอกชีสเขาเห็นหมดแล้วพี่
เออ
ไส้กรอกชีสวิครบแล้วนะ
ครบแล้วเจ็ด
เออครบแล้ว
ครบแล้ว
อย่าง
เราได้ทุกอย่างแต่เราเล่นกันทำไม ก่อนที่จะเอาวัตถุดิบที่เราจับได้ทั้งหมดมาเสิร์ฟนั้นเราจะพูดในเรื่องของของขวัญกันก่อนหรือเปล่าคะ
ใช
เอ่ อวันนี้ทุกคนในกองของเราเตรียมของขวัญมานี่นะทุกคนจะเห็นแปะแล้วว่ากล่องไหนเป็นของใครซึ่งการจับฉลากของเราอ่ะมันจะเป็นการจับฉลากที่ไม่ใช่ว่าสุ่มว่าจับของใครก็ได้แต่เราจับกันไปก่อนหน้านี้แล้วว่าใครได้ใครแล้วก็จะได้เอ่อการซื้อของขวัญเนี่ยจะเป็นการที่ซื้อเขาเรียกว่าตามชื่อหรือว่าตามตัวอักษรแรกของชื่อคนนั้นๆแล้วก็เป็นกล่องสุ่มตามธีมของเราเราจะมาเฉลยกันเลยไหมหรือว่าจะคาดเดาก่อน
เช่น
จะคาดเดาก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยคิดว่าใครเอ่อใครได้ตัวเอง
ฮะ
อ๋อหมายถึงว่าใครได้ อะไรวะ
หมายถึงว่า แต่ละคน
ทายว่าใครจับชื่อเรา
อ๋อ
อ่
ได้
เออก็คือ
อ๋อ
า
ตัวเองไง
เนี่ยค่ะวุ่นวายนิดนึงเข้าใจเข้าใจเนาะ
แต่ว่ามันก็ต้องมีการใบ้หยอดหยอดนิดนึงไหมโดยการหาว่าใครอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ไงรู้แล้วให้ทุกคนพูดเกี่ยวกับแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ว่าใช่หรือเปล่า คนที่ได้
เออแต่พูดเป็นกำกวมกำกวม
เออ
อ่า
หนึ่งแค่หนึ่งประโยคพอเอออ่ะลองดูลองดูพี่หยกได้ยัง
อ่า
ไม่ได้พูด
ได้แล้วพี่หยกก็ได้แล้ว คนที่พี่หยกจับได้คำคำ keyword หรือคำจำกัดความของคนคนนั้นด้วยโดยประมาณคนนั้นคือ
ตัวปี๊ดประจำกอง
ว้ายปีนหมดเลย
พี่หมดเลยยากอ่ะ
ปีนี่กลิ่นตัว
เออ
อุ้ย ไม่คนนี้หรือเปล่า
เออ
มีสิทธิ์เป็นเคนนะ
ตัวปี๊ดนะเป็นนะ
อ่าว่าได้ว่าใช่
หรือไม่ก็ใหญ่นี่นะ
เป็นไปได้
เออเออว่ะ
เพราะมันปีนมันล้มบ่อยตดบ่อยด้วย
สองคนนี้เป็นไปได้ สองคนนี้เป็นไปได้ อะของของโบเนาะ คนนี้รักมากๆเออรักมากๆโบรักมากๆเออ
จับจับได้แม่เปล่าวะเนี่ย
เออใช่แม่ฉันเอง
ไม่ไม่มีละไม่มี
ตอบตอบแทนตอบแทนพระคุณแม่
อ่าได้แล้ว
เอามา
คนนี้เป็นเวรกรรม
คนนี้ คนนี้เป็นเวรกรรมเหรอ
แม่งเอ้ยของกูเป็น
เนี่ย
เอาจริงปะเธอเป็นได้
เออ
เป็นเวรกรรม
เออ
ตอนเนี้ย
ของคนนี้เปล่า
คนเนี้ยเป็นได้ทุกอันที่พูดมาเลยนะ
เออ
อ่าพึ่งได้แล้ว
อ่ะอ่ะเอาอ่ะพี่ปูก่อน
อูดอีท
โอ้โหแม่ง
เห็นไหม
แม่งทุกใจดิ
เห็นไหมคนนี้อีกแล้วอ่ะ
เออ เออ
ก็อันนี้อีกแล้วอ่ะ
ขอชี้ปูคืออะไรนะ
อ่าอันนี้ก็ต้องจำนะเผื่อจะได้ทาย
เออ
อ่ะพี่พึ่ง
คนนี้สายควัน
อุ้ยไม่ใช่โบแน่ตัดโบออกเลยต่อไปอะ
โอ้โห
หันกล้องหาตัวเองเลยครับ
ใครคะ
เออ
พี่ตี เฮ้ยน่ารักอ่ะพี่ตี
คนนี้
เออ
นี่ทำทรงจะด้วย
ตัวปวด
ปวดนี่อันนี้อันนี้ก็ปวดอีกแล้วอ่ะทำไมเป็นนี่อีกแล้วอ่ะอ๋อคนนี้
โอ้ คนนี้เจ้ากรรมนายเวรเห็นปะ
ตัวเองปะ ต้องก่อนหน่อยคนนี้ปะ
ดีป่ะ
คนนี้ปะ
เอ
เออเห็นป่ะเห็นป่ะ
มองว่าอ่ะ
อ
ไม่อันนี้คือให้เราเป็นคนทายเองถูกปะว่าเรา
แต่ยากว่ะ
ใช่
เอ้ยต้องทายว่าอะไรนะ
ว่าคิดว่า
ใครใครใครได้เรา
ใครได้เรา
ชี้เลยดีกว่าชี้เลยดีกว่า
อ่าโอเคเอามาชี้เลย
ผิดก็แค่กิน
มาชี้พร้อมกันเลยว่าคนไหนคิดว่าใครได้เราหนึ่งสองสามฮึม
เฮ้ยไม่เหมือนกันเลยว่ะ
เฮ้ยมึงชี้ใครวะ
เฮ้ยพี
เฮ้ย
คแป๊บนึงนะค้างค้างไว้ก่อนนะ
เฮ้ยไม่เหมือนกันเลย
เออ
โบคิดว่าพี่หยกจับได้โบพี่หยกคิดว่าพี่พึ่งจับได้พี่หยก
อ่า อ่า
พี่พึ่งคิดว่าพี่ตีจับได้พี่พึ่ง
อ่า
พี่ตีคิดว่าพี่เตอร์จับได้พี่จำชื่อไม่ได้แล้วก็ตื่นไปหมดแล้วพี่ตีแล้วก็พี่เตอร์คิดว่าโบจับได้พี่เตอร์
สี
อ่า
คือถ้าใครทายผิดคนนั้น
ต้องหนึ่งจอก
หนึ่งจอ
หนึ่งจอกเฉลยแล้วก็เอาคนนั้นมาแกะเลย
ใครก่อน
โบชี้ใคร
โบชี้โบชี้หยก
โบชีพี่โยก
อ่าก็
อ่ะ
อ่าพี่หยกต้องเฉลยว่าถูกไหม
แปลว่า
ถูกต้องครับ
ว้าวเห็นไหม
ได้ชื่อโบครับ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
หยิบหยิบหยิบ
อุ้ยแล้ว
อ่า
มอบมอบ
โบเพิ่งชมว่ากล่องเนี้
เดี๋ยวเอานี่ออก
มอบ
ยโบชอบสุด
ก่อนเดี๋ยวก่อน
แต่มี concept ว่า
เป็นกล่องเกรดคือ กล่องเกรดคือ
อ่ะกล่องกล่องไม่เกี่ยวกล่อง
กล่อง
เอากล่องไม่
ไม่เกี่ยว
รีไซเคิล
เกี่ยวโอเค
กล่องไม่เกี่ยว
อืม
แต่ก็คือ concept อะที่ที่ได้มาอ่าที่เป็นบอใบไม้เนี่ยมันคืออ่า body care
รอดิ
ว้าวสร้างสรรค์ดูเป็นผู้หญิงใช้ได้ว้าว
บอใบไม้
เออ
อุ้ยได้ใช้จริงขอบคุณค่ะ
โอ้โห
อุ้ยน่ารักมากอุ้ยเป็นของดีเลยอะ
โอ้โห เป็นของดีจังเลยโอ้โห
ครีมกันแด ด
โอ้ไม่เห็นสนุกเลยโอ้
ไม่ดุ
แต่ก็ยาก
ขอบคุณนะคะของอาจจะพี่โยขอบคุณค่ะ
เลย
ได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้
และต่อไปก็เป็นโบต่อเลยไหม
ไอ้
ต่อไปพี่หยก
เอ้ยต่อไปพี่หยกโอเค
หยก พี่หยกทายว่าพึ่ง
อ่า
อ่า
เป็นคนจับได้ชื่อหยก
ถูกไหมครับ
อ่า
ถูกไหม
ถูกไหมล่ะ
สายควันถูกไหม
ถูกไหม
ถูกต้อ
เอ้
ง
ยเนี่ยมันชัดเจนมันชั
อ่า
ดอุ้ย
ซื้อเตา
ไม่ใช
เตาเหรอ
อ๋อกล่องกล่อง่รีไซเคิล
ก่อนเลยใจ
อ๋อ
อ๋อแป๊บนึงนะเราเตาวันนี้เป็นเตาที่เดี๋ยวเรามาใช้ในกล่อง <laughs> รีไซเคิลจริงกลัวไม่เชื่อสิ่งนั้นคืออุ๊ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะหยก
เสื้อ
ตอนแรกนึกว่าอะไรว่าบ็อกเซอร์เก่งว่า
คือยกน้ำหนัก
อ๋อยอยักษ์
อ๋อยอย
อ๋อั
กษ์อุ้ยสร้างสรรค์นะ
ยอยักษ์หยกยกน้ำหนัก
อุ้ยมีหลายอย่างม
หยก
เดี๋ยวประกอบให้เดี๋ยว
าก
โอ้
ประกอบให้มามา
อุ้ยเขาสร้างสรรค์นะ
นี่
มาเดี๋ยวประกอบ
อันเนี้ยอุ้ยอันนี้สร้างสรรค์อันนี้
ใช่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 
สร้างสร้างสรรค์ไฟอ่ะ
สร้างสรรค์น่ะ
นี
บางที
่คือมันได้
เอออันนี้สร้างสรรค์น่ะ
มันมีประโยชน์นะพี่เนี่ย
ยกน้ำหนักพี่หยกทำท่ายกน้ำหนักได้นะคะ
เอ้
นี
เฮ้ยมัน่ที่
ย
ความจริงมันต้องเป็นที่กิ้งอย่าง
จริงไม่เหรอ
ใช่เป็นที่กิ้ง
นี้
ไม่ซื้อ
เออ
แต่ว่าเป็น
ดัมเบลเหรอ
มันไม่ใหญ่พอ
เอาวิพี่โยก แต่เดต้องใส่ซาวนะแต่เดเดเด ณเดชน์อ่ะ
ยกน้ำหนักไงทำท่า
เฮ้ยในกล้องได้อยู่นะพี่ในกล้องได้อยู่
ไปนึงนะ พี่โยบอกนี่กูต้องทำทุกอย่างที่เขาพูดเลยใช่ไหม พี่ตีเป็นคนที่จับได้พี่พึ่งถูกต้องหรือไม่คะ
ถูกครับ
ว้าว
มันชัดอยู่แล้ว
ชัดมากอ่ะ
โตป่วน
ความผอพึ่งอะไม่
เออ
โอ้อยากได้อยู่พอดีเลยเนี่ย
ง่ายนะ
ไม่
ผ้าจริงๆผ้านวมผ้าห่มหรอ
คือพี่ตีเขา
เขาซื้อจากเซ็นทรัลเลยนะเธอฉีก
ผ้าห่มปะ
เออ
ลง
ว้า
ของดี
ว
เฮ้ยหลายบาทนะเนี่ย
เสือหรือเปล่า
นะ
เฮ้ยเป็นผ้าผ้าขนหนูหรือผ้าห่มผ้าห่ม
ผ้าห่มเปล่า
เกินงบด้วย
โอ้
อุ้ย
ย
พี่ตีบอกบริจาคเขาได้ไหม
อันนี้ทายถูกนะคะไม่ต้องโดนจอกค่ะ
พี่ตีคิดว่าได้ใคร
เอ้ยพี่ตีคิดว่าคนไหนเออ
ผมคิดว่า ได้ผมคีเตอร์
เตอร์ใช่ไหม
อ่า พี่เตอร์เป็นคนจับได้พี่ตีถูกต้องไหมคะ
ถูกครับ
เออ
ว้ายอุ้ยถูกหมดเลยเอาแล้ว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 สิ่งที่เขาได้ก็คือโจทย์ต่อเต่า
เออ เออผิดพี่ปูผิด โอ้โหเตาอั้งโลก
อะไรวะ
เรา
เฮ้ยกินหมูกระทะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยแต่
แม่เอาไปประกอบอาชีพได้เลย
เฮ้ยขายได้เลยเปิดร้านได้เลยนะ
ซื้อปลาหมึกซื้อปลาหมึกมาเลย
เปิดร้านได้เลยนะพูดไปเล่นและต่อไปของใครคะ
เตอร์
เตอร์ทายว่า
เออ
โบคือผิด
เป็นโบ
โบต้องเฉลย
โบบอกว่าเป็นคนที่รักมากๆซึ่งเตอร์พี่เตอร์ถ่ายว่าเป็นโบ ผิดนะคะ
ถูกไหมคะ เลย
ว้าว
แล้วแปลว่าจะเป็น
อาจ้ะ
อุ้ยเต็มจอกเลยอ่ะ
ใครวะ โอ้โหไอ้พึ่งเมาเนี่ย
หนึ่งสอง
ปึ๊บ
แล้วอย่างนี้เขาต้องทายใหม่ปะหรือว่าไง
ก็เฉลยได้เลยค่ะ
เฉลยไปเลย
อ่ะเฉลยเลยใครได้พี่เตอร์คะ
ใครได้เตอร์ค่ะ
ผม
นี่
เออ
ปีโป้
อ๋อเป็นเวรกรรมเป็นเวร
ปีโป้
โอเค
เป็นเวรเป็น
เป็นเป็นเป็น
เอ
กรรม
อ
กรรม นี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ปีโป้ ชอบดำน้ำหรอชอบดำน้ำหรอ
ไอ้เตอร์มันว่ายน้ำไม่เป็น ให้มันไปฝึกไง
อ๋อ ด้วยความหวังดี
ให้พี่อิงได้ว่าพี่อิงชอบดำน้ำ อ่ะต่อไปใครคะคนนี้สิคนนี้ก่อน
ใช่
คนนี้คิดว่าตัวเองได้ใครนะเมื่อกี้เอ้
ชีสมี
พี่ปู
ยคิดว่าใครได้นะ
ค่ะพี่โป
พี่ปู
พี่ปูจับได้คนนี้ถูกไหมคะถูกต้อง
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
เออ
พี่ปูโดน
แล้วง่ายๆก็เฉลยเลยว่าโบจับได้พี่ปูค่ะ
อ่า ทายผิดนะคะพี่ป
นี่นี่นี่แก้วนี่แก้วนี่แก้ว
ู
ไม่เล่าก่อนอันเนี้ยแบบจริงๆเคนอะเคนมันเคยมาช่วยชีวิตผม
แกะเลย
อ่า
อ่าแล้วแบบแล้วเรื่องนี้มันแล้วมัน
อันนี้เรื่องอันนี้เรื่องซีเรียสเรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องซีเรียสสำคัญมันมันเคยช่วยชีวิตผม ผมก็เลยเฮ้ย อยากซื้อสิ่งเนี้ยมึงได้ใช้แน่นอน มันมีประโยชน์มาก
อ่า
อ่า
แล้วกูไปช่วยชีวิตเขาตอนไหนวะ
เฮ้ย
คอควายคืออะไร
แป๊บนึงนะฟังแล้วดูเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนะดูเป็นเรื่องที่ซึ้งนะ
เออ คืออะไรวะพี่
มันคือเครื่องวัดลมยาง
ครับเหรอ อ๋อ
เครื่องวันอ๋อ
เฮ้ ยเฮ้ยเป็นประโยชน์มาก
ประโย ชน์
อ๋อดีดีดี
อ่ะ
อ๋อขอบคุณครับพี่อ๋อ
เฮ้ยน่ารักนี่เขาเหมือนพ่อกูเลยนะเนี่ยเหมือนพ่อกูเลยนะ
ดีดีดี อ่า รู้สึกผิดเลยซื้อตีนกบมาเนี่ย
แป๊บนึงนะ
ดูยกน้ำหนัก
อีก อีกคนนึงอะก็อ่ะพี่ปูมาแกะของโบจ้า
ก็ลึกไปเอาพี่ปูเข้ามาแก่แล้ว
คนที่โบรักตีมอะไรคะตีมอะไร
โอ้
ปอปาธีมว่า
ปอปลา
ปลาเค็มปูเค็ม
ใช้ง่ายได้ทุกที่
ใช้ง่ายได้ทุกที่
สิ่งนั้นคือ
กูเห็นแล้ว
อะไรอ่ะ
ปอปา
บอกเด้ง
โตปะ
ปิดโต
พี่ปูชอบไปออกแคมป์ไง อันนี้สั่งมาใหม่เลยนะสี่ชั้นนะ
มีอีกมีอีก
ยังมีอีก
มีสามชิ้นมีสามชิ้น
ไม่ไหนๆก็เข้าคอนเซ็ปต์ปิ่นโตแล้ว get ป่ะแล้วไหนๆปิ่นโตแล้วมันต้องมีอาหารพร้อมทานด้วยปลากระป๋องและปลาปุ้มปุ้ยค่ะ
อันนี้เข้าวัด
ก็คือกด
ปลากระป๋องแล้ว
เอ
ปลากระป๋องและ
ก็ปุ้ม
อ
ปุ้มปุ้ย
ปุ้ย
ปุ้ย
ปอปลา
เข้าเข้าได้นะครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
จริงเขาได้นะ
นะครับ
บอกเลยนะปลากระป๋องนี้แพงนะ
อธิบายต่อไปครับอัน
เดี๋ยวนี้ก็ปลา
ต่อไปครับอันต่อไป
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องสาม
สามแม่ครัวแล้วมาทั้งแพ็คอ่ะเดี๋ยวนี้ขึ้นราคาแพงด้วยความจริงเทปนี้จบลงแล้วนะคะจบลงนี้ได้เลยเพราะว่าแค่
สามพ่อครัว
เออใช่
นี้ก็หนึ่งชั่วโมงแล้วอีกนิดนึงเป็นพอดแคสต์อ่ะยังนะคะเราไปสู่ประเด็นของเราจริงดีกว่าเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาทำหมูกระทะกินกันจ้า
เออ
ทาวเวอร์ต้นคริสต์มาสเนื้อออสเตรเลีย
ห่อกลับบ้านที่หนึ่งครับ
ที่ว่า
เข้ากับบ้าน
เอาไปเลยค่ะยกไปเลยทำกินที่บ้านกันดีกว่าเราไปทำอะไรกันตรงนี้มันร้อนนะเนี่ยตรงนี้ทานเนื้อได้หมดไหมคะสี่
ได
ได้
อืม
คนนี้
หมดครับ
้
เฮ้ยคนนี้เป็นมังสวิรัติไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ไม่ <laughs> ได้ตอบเลย
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่หรอ
อืม
เราต้องลงนี้ก่อนเพื่อที่ว่า
มีแต่ภาพ
มันจะได้
บางทีของไม่ดีก็ไม่มัน
เอ อ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราคุยถึงเทปที่ผ่านมาหน่อยดิ
เอาจริงนะพูดถึงแขกรับเชิญกันก่อนนะในปีที่
อ่
อ่า
ผ่านมาไหมต้องบอกว่าแขกรับเชิญเนี่ยเรามีใครบ้างนะคนแรกของเราเลยคือพี่อินทนนท์หรือเปล่า
า
ใช่
พี่อินทนนท์เลยที่เป็นแขกรับเชิญแล้วเป็นวิวนี่คือพุ่งเลยนะคะความพูดไปเรื่อยความอะไรทำขนมสิบพูดเก้าสิบ
ใช่ ใช่ วันนั้นคือแบบไม่มีแบบไม่มีกดกดหยุดแหละ
ไม่มีแล้ว
ต้องรันต่อเนื่อง
เราคนตัดอะยากเพราะไม่รู้ตัดออกตรงไหนพอพูดเยอะไปหมดแย่งกันพูดสุดๆนะคะเนาะแล้วก็คนต่อมาคือใครนะความจริงอะก็จะมีคนใกล้ตัวก็จะเป็นพี่อิงแขกรับเชิญหรือคุณแม่คุณแม่
อ่าใช่ แม่ แม่
เออ
เป็นนี้
ติ่ง
ใช่ไหม
ก่อนเป็นเป็นเพื่อน่โบผู้หญิง
ใช
เพื่อนบอกเจนเจนยูนะก็สนุกมากเราทายผิด
อ๋อ แล้วก็พี่เฟเป
พี่เฟฟพี่เฟฟ
พี่เฟเป้เล่าเรื่องผีกูกูอะไรก็สนุกแล้วก็พูดไปเรื่อยเช่นกันเนาะแล้วก็พี่ปิงปองนะคะก็มาสร้างความสนุกให้กับช่องเราเนาะ
้
มาอยู่แล้วเนี่ย
ในปีหน้าเนี้ย
อืมอร่อยอ่ะ
ใครอยากให้ใครมาอีกอะคอมเมนต์มานะอยากให้คอมเมนต์มาหรือคนดูอะรู้สึกชอบเทปไหนเป็นพิเศษ
อพอรอหรือเปล่านะ หมื่นซับมาส
เนี่ยิฉันจะฉันฉันจะพันนั่งพันเองเลยต้นคริสต์มาสเนี้ยถ้าไอถ้าอพลมาเนาะ
แบบหมื่นซับ
คัดเลยไหม
นะ
คัดเลย
จะจบแล้วเหรอ
เออจบเลย
แล้วคนดูได้อะไรเทปเนี้ย
ไม่ต้องได้
นี่ไง คนดูถ้าคนดูรู้สึกประทับใจเทปไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกัน
อ่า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 
อืมอืม
แล้วอยากให้รอติดตามเนาะ
ใช่กิจกรรม
โปรแกรมเมื่อกี้แอบคุยกันอยู่หลังหลังบ้านหลังม่านละให้รอติดตามโปรเจกต์นะคะในเพจของแบบ มีลเมทเฮ้าส์ ในในเอ่อใช่
โบโม
ไอ จี Story หรืออะไรก็ตามแต่แล้วก็เพจของโบด้วยเดี๋ยวอาจจะมีให้มาเจอมาจอยมาเออ คุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในรายการของเรา ได้มาเจอพี่ๆทีมงานทุกคนและรวมถึงโบ เราติดตามนะคะ แล้วก็สำหรับปีหน้า อยากเจออยากดูอยากให้ทำคอนเทนต์อะไร อยากให้ใครเป็นแขกรับเชิญ อยากให้ทำเมนูอะไร หรืออยากให้มีรายการแนวไหนเกิดขึ้นมาใหม่ คอมเมนต์มาได้เลย
อืม
ทีมงานคืออ่านทุกคอมเมนต์
ใช
ใช่
เป็นไปได้คือตอบทุกคอมเมนต์นะคะ
่
แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันมา แบบตอนนี้ประมาณเกือบจะ เจ็ดพัน subscribe เนาะใช่ปะ
อืม
ใช่
เกือบเจ็ดพันแล้ว ปีหน้าขอหมื่นนะ
หมื่นห้าไปเลย
ค่อยๆโตหมื่นมากขอแสน
อ่าแสนเลย
มากน้อย
เออ
มากน้อย
<laughs> เราโลภอยู่แล้ว
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ พี่ๆน้องๆที่บ้านทุกคนนะคะ แล้วก็อยู่เติบโตกับเรา mealmatehouse ไปทุกๆปีแล้วก็โบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอไปปาร์ตี้ก่อน สวัสดีปีใหม่และ Happy New Year ค่ะ
เย้ กด subscribe กันด้วยนะ